นะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะสิทธังนัชลิติประสิทธิลาภา ปักสันตะจิตตาสัทธาหูตุปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสมาคตากาละโภชนะวิกาละโพชนาอาคัจฉายะอาคัจฉาหิปิยังมะมะสีวลีจะมหาเถรุสภลาภูนิรันตรัง มหะมังสังขังสิระสาณามิณโมพุทธายสิทธังนชาลิติระสิทธิลาภาปักสันตะจิตตาสัทธาหูนตุปิยังมะมะสัพเพชนาพักหูชนาสัพเพทิสาสมาคตาการภูชนะ วิกาลภูชนาอาคัตชายะอาคัตฉาหิปิยังมะมะสีวลีจักมหาเีโรสภาลาภูนิรันตรังตะมหังสังขังสิรสาณมามิณโมพุทธายะสิทธังณชาลิติระสิทธิลาภาปสันตะจิตตา สัทธาหูนตุปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสมาคตาการภูชนะวิกาลภูชนาอาคัตชายะอาคัตชาหิปิยังมะมะสีวลีจับมหาเถรุสพะลาภูนิรันตรังตะมหังสังขัง สิรสาณมามิณโมพุทธายะสิทธังนชาลิติระสิทธิลาภาปักสันตะจิตตาสัทธาหูตุปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสมาคตาการภูชนะวิกาลภูชนา อาคัจฉายะอาคัจฉาหิปิยังมะมะสีวลีจัมมหาเทโรสภลาภูนิรันตรังตะมหังสังขังสิรสาณนะมามิณนะโมพุทธายะสิทธังนะชาลิติระสิทธิลาภาปักสันตะจิตตาสัทธาหูลดตุ ปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสมาคตากาละภูชนะวิกาละูชนาอาคัตช,ชายะอาคัฉช,ชหิปิยังมะมะศีวลีจักมหาเถรูสพะลาภูนิรันตรังตะมหังสังขังสิรสา นะมมินโมพุทธายะสิทธังนชาลิติระสิทธิลาภาปักสันตะจิตตาสัทธาหูตุปิอย่างมะมะสัพเพชนาะพะหูชนาะสัพเพทิสาสมาคตากาโภูชนะวิกาลภูชนาะอาคัจฉาย อาคัจฉาหิปิยังมะมะสีวลีจักมหาเถรูสัพพะลาภูนิรันตรังตะมหังสังขังสิรสาณมามิณโมพุทธายะสิทธังนชาลิติพระสิทธิลาภาปสันตะจิตตาสัทธาหู่ตุปิยังมะมะ สัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสมาคตากาลโภูชนะวิกาาลภูชนาอาคัจชายะอาคัจชาหิปิยังมะมะสีวลีจักมหาเถโรสัพภลาภูนิรันตรังตะมหังสังขังสิรสานมามิ นะโมพุทธายะสิทธังนชาลิติระสิทธิลาภาปักษันตะจิตตาสัทธาหูตุปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสมาคตากาละโภชนะวิกาลโภูชนอา,ชา,าอาคัจฉายอาคติฉาหิ ปิยังมะมะสีวลีจักมหาถีโรสภาลาภูนิรันตรังตะมหังสังขังสิระสา,ามามิณโมพุทธายะสิทธังนชาลิติประสิทธิลาภาปักสันตะจิตตาสัทธาหูตุปิยังมะมะสัพเพชนา พระหูชนาสัพเพทิสาสมาคตากาละููชนะวิกาลภูชนาอาคัตฉายะอาคัตฉาหิปิยังมะมะสีวลีจะมหาเถรัพภลาภูนิรันตรังตะมหังสังขังสิระสานะมามินะโมพุทธายะ สิทธังนชาลิติระสิทธิลาภาปักสันตะจิตตาสัทธาหูตุปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสมาคตากาโภูชนะวิกาลภูชนาอาคัจฉายะอาคัจฉาหิปิยังมะมะ สีวลีจักมหาเถรุสะลาภูนิรันตรังตะมหังสังขังสิระสานมามิ